คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงไถ่ชีวิตของข้าพงหลายมาจากปากแดนผู้ตาย พระองค์ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้แก่คนชอบธรรม และยังทรงให้ข้าพงหลายอิ่มด้วยของดี และมีความชื่นชมยินดีในพระมรคาของพระองค์ พระเจ้าทรงยุติธรรม พระองค์ทรงกอบด้วยพระเมตตา พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์ผ่านมาทางแผนงานแห่งความรอด ซึ่งข้าพงหลายได้มีโอกาสสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระเจ้าทรงสงสารบรรดาคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอยอมรับในความบกพร่องฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ไม่ระมัดระวังตามพระบัญญัติตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ จึงได้ล้มลงในความบาป ทั้งบาปทางความคิด ทางคำพูด และทางการกระทำ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงนำข้าพงหลายให้กลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายได้โมทนาพระคุณพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ และขอทรงเจิมปากของข้าพงหลายให้ประกาศเล่าถึงคำพยานของพระเยซูคริสต์ทุกๆวัน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โอข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์อันอัศจรรย์ของข้าพงหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเยียวยารักษาประชากรของพระองค์ ขอให้ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นสุขสบาย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ปกป้องคุ้มครองลูกหลานของข้าพงหลาย ให้รอดพ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทุกอย่าง ขอให้ลูกหลานในครัวเรือนทุกๆคน เป็นแขนงที่ติดอยู่กับเถาและเกิดผลดี เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน